สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเรื่องราวร้อนๆในวงการ KPOP กันต่อเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของลิซ่า Lalisa Manobal แห่งวง BLACKPINK ที่สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งบนเวทีระดับโลก แต่ในเรื่องราวที่น่ายินดีนี้ กลับมีดราม่าเล็กๆ เกิดขึ้นมาให้แฟนๆ ต้องออกมาปกป้อง และถกเถียงกันอย่างดุเดือด เรื่องราวเป็นอย่างไร และมันสะท้อนอะไรในวัฒนธรรมแฟนคลับ KPOP เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ที่ทำให้ลิลลี่ทั่วโลกเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ การที่ลิซ่าสามารถคว้ารางวัล Best K-pop จากเวทีอันทรงเกียรติอย่าง MTV Video Music Awards หรือ VMAs มาครองได้สำเร็จ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่มันคือการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการเป็นแชมป์สามสมัยซ้อน ใช่แล้วครับ ลิซ่าได้รับรางวัลนี้มา สาม ปีติดต่อกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง และไม่เคยมีศิลปินเดี่ยว KPOP คนไหนทำได้มาก่อน มันคือการตอกย้ำสถานะ Global It Girl และ Queen แห่งวงการ KPOP อย่างแท้จริง ชัยชนะในปีนี้มาจากผลงานเพลงของเธอที่ยังคงร้อนแรงอยู่ในใจของแฟนๆ ทั่วโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอัลบั้มเดี่ยวของเธอที่สร้างสถิติมาแล้วนับถ้วน การที่สามารถยืนหยัดและเอาชนะศิลปิน KPOP ที่มีความสามารถและโด่งดังมากมายในสาขานี้ได้ถึง สาม ปีซ้อน แสดงให้เห็นถึงพลังของฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง และผลงานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลอย่างแท้จริง แต่ในปีนี้มีความแตกต่างจากปีก่อนๆเล็กน้อย คือลิซ่าไม่ได้เดินทางไปร่วมงานประกาศรางวัลที่สหรัฐอเมริกาด้วยตัวเองครับ เธอได้ส่งเป็นคลิปวิดีโอขอบคุณมาร่วมในงานแทน ซึ่งในคลิปนั้นลิซ่าปรากฏตัวด้วยรอยยิ้มที่สดใสและดูมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด เธอกล่าวขอบคุณ MTV และที่สำคัญที่สุดคือแฟนคลับของเธอ การที่เธอไม่สามารถไปร่วมงานได้ด้วยตัวเองทำให้แฟนๆ หลายคนต่างคาดคะเนกันไปต่างๆ นานาว่า เธออาจจะติดภารกิจสำคัญอย่างอื่นอยู่หรือเปล่า บางก็ลือกันไปถึงโปรเจกต์ลับๆ ที่กำลังซุ่มทำอยู่ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า จริง ๆ แล้วควีนของเรากำลังเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้พวกเราอยู่กันแน่ หลังจากที่คลิปวิดีโอของเธอถูกฉายในงาน ลิซ่าก็ไม่รอช้าครับ เธอได้มาโพสต์ Instagram Story ส่วนตัว เพื่อย้ำคำขอบคุณของเธออีกครั้ง โดยข้อความนั้นระบุชัดเจนว่า Thank you Lilies ซึ่งเป็นการขอบคุณลิลลี่หรือ Lilies ที่เป็นชื่อเรียกแฟนคลับเดี่ยวของเธอโดยตรง และเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของประเด็นดราม่าเล็กๆ ที่ถูกจุดขึ้นมาในโลกโซเชียล ทันทีที่สตอรี่นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะเป็นแฟนคลับของวงโดยรวม หรือกลุ่มที่ไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ได้ออกมาตั้งคำถามในเชิงโจมตีว่าทำไมลิซ่าถึงขอบคุณเพียงแค่ลิลลี่ล่ะ แล้วบลิงหรือบลิงซึ่งเป็นชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการของวง BLACKPINK หายไปไหน ประเด็นนี้ถูกขยายความอย่างรวดเร็ว มีการกล่าวหาว่าลิซ่ากำลังแบ่งแยกแฟนคลับ หรือไม่เห็นความสำคัญของบลิงที่ช่วยกันโหวตให้เธอเหมือนกัน บางความเห็นที่รุนแรงถึงขั้นกล่าวหาว่า เธอให้ความสำคัญกับแฟนคลับเดี่ยวของตัวเองมากกว่าแฟนคลับของวง ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ประเด็นนี้กลายเป็นไฟลามทุ่งอย่างรวดเร็ว มีการโต้เถียงกันไปมาระหว่างกลุ่มที่ปกป้องลิซ่าและกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์ แต่ไม่นานนัก กลุ่มแฟนคลับที่เป็นลิลลี่และบลิงที่มีวุฒิภาวะก็ได้ออกมาชี้แจงและอธิบายถึงตรรกะง่ายๆ ที่หลายคนอาจมองข้ามไปได้ พวกเขาอธิบายว่าการที่ลิซ่าขอบคุณลิลลี่นั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว เพราะลิลลี่คือชื่อเรียกกลุ่มคนที่อุทิศตนเพื่อสนับสนุนผลงานเดี่ยวของลิซ่าโดยเฉพาะ เป็นกลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อโหวตเพื่อสตรีม และทำโปรเจกต์ต่างๆ เพื่อผลักดันให้ศิลปินที่พวกเขารักได้รับรางวัลนี้คำว่าลิลลี่ไม่ได้หมายถึงการกีดกันบลิงออกไป ในทางกลับกันบลิงคนใดก็ตามที่รักและสนับสนุน member ทั้ง สี่ คน และได้ร่วมลงคะแนนโหวตให้กับผลงานเดี่ยวของลิซ่า ในบริบทนั้น พวกเขาก็คือลิลลี่เช่นเดียวกัน ดังนั้น การที่ลิซ่ากล่าวขอบคุณลิลลี่ จึงเป็นการขอบคุณแบบเหมารวมแฟนคลับ ทุกคนที่ได้สละเวลาและลงแรงโหวตให้กับเธอ ไม่ว่าคุณจะนิยามตัวเองเป็นบลิงผู้รักทั้งวง หรือเป็นลิลลี่ที่รักลิซ่าเพียงคนเดียว หากคุณได้โหวตให้เธอ คุณก็คือส่วนหนึ่งของชัยชนะครั้งนี้ และคุณก็คือลิลลี่ในสายตาของลิซ่านั่นเอง มันเป็นการขอบคุณที่ตรงจุดและชัดเจนที่สุดแล้ว เป็นการให้เกียรติกลุ่มแฟนคลับที่ทำงานอย่างหนักเพื่อเธอโดยเฉพาะ มันไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้นเลย การพยายามบิดเบือนเจตนา และสร้างดราม่าในวันดีๆ แบบนี้ จึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและไม่ควรเกิดขึ้น แฟนคลับจำนวนมากจึงได้ร่วมกันติดแฮชแท็กเพื่อแสดงความยินดีกับลิซ่าและปัดเป่าพลังลบๆที่เกิดขึ้น พร้อมกับยืนยันว่าพวกเขาเข้าใจในสิ่งที่ลิซ่าต้องการจะสื่อ และจะร่วมยินดีกับความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้ต่อไป และในขณะที่ดราม่ากำลังคุกรุ่น อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจก็ได้เกิดขึ้นสองสองกันครับ เพราะในค่ำคืนเดียวกันนั้น ไม่ใช่แค่ลิซ่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับ BLACKPINK แต่ยังมีโรเซ่อีกหนึ่งสมาชิกของวง ที่สามารถคว้ารางวัลใหญ่จากเวที VMAs ในปีนี้มาได้เช่นเดียวกัน โรเซ่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าอย่าง Song of the Year จากผลงานเพลงเดี่ยวของเธอที่ฮิตถล่มทลายไปทั่วโลก ซึ่งนี่ถือเป็นรางวัลที่ใหญ่มากๆ เพราะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมวดหมู่ KPOP แต่เป็นการแข่งขันกับศิลปินระดับโลกในทุกแนวเพลง การที่สมาชิกจากวง BLACKPINK ถึง สอง คน สามารถคว้ารางวัลใหญ่ในสาขาของตัวเองได้ในปีเดียวกัน มันคือเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพและอิทธิพลของพวกเธอที่เกินกว่าคำว่า วง KPOP ไปแล้ว พวกเธอคือศิลปินระดับโลกอย่างแท้จริง สิ่งที่น่ารักและแสดงถึงวุฒิภาวะของแฟนคลับก็คือ ภาพที่เหล่าลิลลี่จำนวนมาก ต่างพากันเข้าไปแสดงความยินดีกับโรเซ่ในทุกช่องทางโซเชียล พวกเขาร่วมฉลองความสำเร็จของโรเซ่ราวกับเป็นความสำเร็จของศิลปินที่ตัวเองรัก และในทางกลับดีกับชัยชนะ สาม สมัยของลิซ่าเช่นกัน มันเป็นภาพที่สวยงามที่แสดงให้เห็นว่า พลังของแฟนคลับที่แท้จริง คือการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การสร้างความแตกแยก ภาพของคู่แฝดจาก BLACKPINK ที่ต่างประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองบนเวทีเดียวกันมันได้กลบกระแสดราม่าที่ไร้สาระไปจนหมดสิ้น และทำให้ทุกคนกลับมาโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือความสำเร็จอันน่าทึ่งของทั้งสองสาว ลิซ่ากับรางวัล Best K-pop และโรเซ่กับรางวัล Song of the Year สองรางวัลใหญ่ที่member ของ BLACKPINK นำกลับบ้านมาได้ คือความภาคภูมิใจของทั้งบลิ๊งค์และลิลลี่ทั่วโลก ดังนั้นเรื่องราวในวันนี้จึงอยากจะสรุปให้ทุกคนได้เห็นภาพว่า ในทุกๆความสำเร็จมักจะมีเสียงวิจารณ์หรือความพยายามในการบั่นทอนเกิดขึ้นเสมอ แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราเลือกจะมองและให้ความสำคัญกับอะไร ชัยชนะ สาม ปีซ้อนของลิซ่าคือประวัติศาสตร์ คือผลลัพธ์ของความพยายามอย่างหนักของตัวเธอเอง และพลังแห่งความรักจากแฟนคลับทุกคนที่โหวตให้เธอ ส่วนดราม่าเรื่องการขอบคุณแฟนคลับนั้น มันเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่เกิดจากความไม่เข้าใจและเจตนาที่ไม่ดีของคนบางกลุ่ม ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถทำลายความสุข และความภาคภูมิใจในวันนี้ลงได้เลย ขอแสดงความยินดีหรือ congratulation กับทั้งลิซ่าและโรเซ่อีกครั้งสำหรับ สอง รางวัลสุดยิ่งใหญ่บนเวที MTV วี เอ็ม เอ ปีนี้ พวกเธอได้พิสูจน์ให้โลกได้เห็นอีกครั้งถึงพลังของ BLACKPINK และเราในฐานะแฟนคลับ ก็ควรจะร่วมกันเฉลิมฉลองให้กับช่วงเวลาที่น่าจดจำนี้ และคอยเป็นกำลังใจให้พวกเธอสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อไปในอนาคต